รีบรื้อทุกซอกทุกมุม ล่าสุดใบเตยสุธีวันกลายเป็นคดีใหญ่ที่หลายคนกำลังให้ความสนใจอย่างมากสำหรับคดีลุกโซ่ Forex-3D ที่มีชื่อของใบเตยอาสยามกับดีเจแมนพัฒนพลเข้ามาเกี่ยวข้องโดยก่อนหน้านี้ทั้งดีเจแมนและใบเตยได้ออกมาชี้แจงแล้วตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆอีกทั้งยังเป็นผู้เสียหายอีกด้วยซึ่งทาง DSI ก็ได้ออกหมายเรียกให้เข้าพบในวันที่ 15 กันยายนนี้ล่าสุดวันที่ 14 กันยายน 2565 ดีเจแมนและใบเตยได้ย่องเงียบเข้าพบพนักงานสอบสวน DSI เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาและอยู่ในขั้นตอนตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของคดีความพร้อมชี้แจงในส่วนที่พวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดและต่อมาทางเลขารมว.ยุติธรรมได้เข้ามาให้ข้อมูลต่อหน้าสื่อมวลชนว่าวันนี้เราในทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนให้เวลาไปจนถึง 30 กันยายนส่วนอะไรที่จะต้องมาชี้แจงในภายหลังทั้งคู่ก็ต้องเข้ามาตามนัดส่วนสีหน้าของทั้งคู่ไม่มีความวิตกกังวลอะไรและหลังจากที่ให้ปากคำเสร็จสิ้นทั้งหมดทั้งสองคนก็สามารถกลับบ้านได้ในวันนี้แม้เรื่องราวยังไม่จบถูกจับตามองสุดๆในตอนนี้อย่างใบเตยสุธีวันกุญชรภรรยาดีเจแมนหลังมีรายชื่อเอี่ยวคดี Forex-3D ที่เจ้าตัวออกมาโต้ข่าวยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องพร้อมแสดงความบริสุทธิ์ใจให้ตรวจสอบตนและสามีได้เข้าพบ DSI ไปแล้วเมื่อวันที่ 14 กันยายน 65 ที่ผ่านมาท่ามกลางสังคมทางวิพากษ์วิจารณ์และขุดเรื่องราวความรวยของเธอมากมายสนั่นโซเชียลล่าสุดสาวใบเตยโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรม @ใบเตยอาสยามเป็นภาพที่ทำความสะอาดบ้านใหม่หมดจดทุกซอกทุกมุมเรียกว่า big cleaning บ้านเลยก็ว่าได้งานนี้แม่ใบเตยก็เจอดราม่าอีกครั้งที่ชาวเน็ตบางส่วนคอมเมนต์แซะว่ารีบทำให้สะอาดนะครับเดี๋ยวจะขายให้ผู้เสียหายแล้วครับคนซื้อได้ดีใจบ้านสะอาดดีครับเป็นกำลังใจให้นะคะผู้เสียหายค่ะว่าอยู่ทำไมถึงรวยทำธุรกิจหาอย่างอย่างจริงอยู่ว่าทำไมถึงรวยทำธุรกิจหาอย่างอย่างจริงเคยเจอแต่ผู้หญิงทำงานบ้านให้นะคะบ่อนี้เป็นผู้ชายหมดเหรอคะ